สวัสดีครับ FC ทั้งหลาย 5 เมษายน 2566 หลังจากที่เราได้ไปเก็บ คดปวก แล้วก็ไปหา เหล็กไหลสายแร่เขาอึมครึมนะครับ เราก็ได้พบนะครับ ได้เจอนะครับ ได้พบเจอนะครับ นี่นะครับ สายแร่เขาอึมครึมนะครับ ที่เจอใต้รังปลวกนะครับ ที่อยู่ใต้รังปลวกนะครับ ที่อยู่ใต้รังปลวกนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เขียวเปลือกแมงทับ แล้วก็ มีประกายรุ้งบ้างนะครับ ประกายรุ้งนะครับ นี่วันนี้เราได้พบเจอนะครับ วันนี้เราได้พบเจอนะครับ วันนี้เราได้พบเจอนะครับ วันที่ 5 วันที่ 5 นะครับ 5 เมษายน 2566 นะครับ แดดก็อาจจะ วิ่งไปวิ่งมานะครับ เขียวเปลือกแมงทับต้องเป็นแบบนี้นะครับ ต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่เขียวเปลือกแมงทับนะครับ นะครับ เป็นประกายรุ้งต้องเป็นแบบนี้นะครับ ดูนะฮะ นะครับ ประกายรุ้งประกายเขียวเปลือกแมงทับนะครับ นี่คือสายแร่เขาอึมครึมนะครับ สายแร่เขาอึมครึมนะครับ ดูชมด้านล่างนะครับ จะวูบวาบ นะครับ นี่คือสายแร่เขาอึมครึมนะครับ สายแร่เขาอึมครึม ที่เราเจอในรังปลวกนะครับ ที่เราพบเจอได้ในรังปลวกนะครับ จะเป็นเขียวเปลือกแมงทับก็ออกแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ นะครับ นี่จะเป็น ออกรุ้งนะฮะ นี่คือ สายแร่ เขาอึมครึมแต่ว่าอยู่ใต้รังปลวกนะครับ อันเนี้ยปลวกเพราะว่าปลวก อันนี้เราก็มาดูปลวกนะครับ นี่นะฮะ นี่คือคดปลวกนะครับ นี่คือคดปลวกนะครับ นะครับ นี่ฮะ นี่เขาเรียกคดปลวกนะครับ นะครับ เขาเรียกคดเปลือก นี่ฮะคดปลวกนะครับ ก็กับสายแร่ เขาอึมครึมก็คนละแบบนะครับ คนละแบบกันนะครับ นะฮะ คนละสีสันกันนะครับ นี่สายแร่เขาอึมครึมนะครับ ก็จะคนละสีสันและคนละไอ้นั่นกันนะครับ ถ้าเป็นเปลือกแมงทับเราก็จะมาชมกันนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ออกรุ้งอย่างนี้นะครับ ต้องออกอย่างนี้นะครับ ออกลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เขียวเปลือกแมงทับประกายรุ้งนะครับ นี่คือสายแร่เขาอึมครึมนะครับ แต่เนี้ยไปอยู่ใต้รังปลวกนะครับ พอดีเขาไปอยู่ใต้รังปลวกนะครับ นะครับ คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อน ฝากติดตามชมผมด้วย ผมเชาวลิต สกุลศักดิ์ ดูด้านล่างมีประกายสีชมพู มีประกายนั่นนะครับ เห็นไหมฮะ ด้านล่างนะครับ นะฮะ ส่วนด้านบนก็เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นสีเปลือกแมงทับ แล้วก็พลิกไปก็จะเป็นเจ็ดสีนะครับ ก็แล้วแต่ของแสงนะครับ แล้วแต่แสงนะครับ นะครับ คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ